อืมเดี๋ยว
ตูมตามก็เก็บของแล้วนะฮะ เพื่อที่จะเดินทางต่อนะฮะ เอฟ ซี วันนี้ก็จบแล้วนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับมาที่บ้านที่บ้านแม่บ้านบ่าวหอมนะ เอฟ ซี
บอกแล้วบอกแม่บอกพ่อบ้านบอกผม
บอกแล้วนะฮะ เอฟ ซี
แกบอกว่าไปเอาได้เลย
อืม งานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกรานะ เอฟ ซี
เลิกลาแล้วก็กลับปกติแล้วเนี่ย
อืม
กลับปกติ
อืม เก็บของเก็บอะไรแล้วนะฮะ
เก็บของกลับบ้านปกติครับ กลับปกติ
กลับปกติเลยเหรอ
นี่เราเราเก็บของไว้ก่อนเฉยๆแล้วแล้วเดี๋ยว ทีนี้ก็จะ แวะมาเอาของด้วย เรื่องของเรื่องที่มานี่นะ ไหนๆก็มานี่แล้วเราไม่อยากเสียเที่ยว ก็เลยเก็บของเอาไปด้วยเลย เข้าใจบอ
เข้าใจ
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก็ มาเอาของนะครับก็คือมาเก็บของนั่นแหละแต่ว่า บอกพ่อบ้านบ่าวหอมแล้วนะครับ แกบอกว่าไปเอาได้เลย ก็จะเก็บเสื้อผ้าที่ตากไว้นะครับตากไว้แห้งตากแห้งไว้ ตากไว้สามวันเลยที่นี่นะ เก็บแล้วก็จะเอามาใส่กำลัง ตัวนี้ กำลังพี่ตะภูเพิ่งก็ไปเอาของไป เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ตะภูเพิ่งจะ เก็บของเรียบร้อยแล้ว ของก็ไม่มีอะไรเยอะของพี่ตะภู ของผมนี้ ตากผ้าไว้ก็เลยไปเก็บผ้า ตากไว้เยอะเลยนะของที่ตากเลย อันนี้ก็ตาก
อืม
ผ้าพันคอ มันถึกฝนมันอับ แต่ว่า
แล้วทำไมเขาไม่ปิดประตูไว้
ไม่รู้ ปิดไว้ให้แก งับไว้ให้แกไว้
อืม
งับไว้ให้แก ว่าให้แกใช้ดีไหม เออ
ไม่รู้สิ
เราจะไม่ต้องซื้อใหม่ เพราะบ้านบอกหอมไหม ขออนุญาตม้วนๆเลยแล้วกัน เก็บแบบรวดเร็ว
ลาแล้วมุกดาหารเหรอ
เรามาเก็บอุ้ย
อืม
เราเอาอันนี้ให้บอกต้นก่อนเพราะว่าบอกต้นให้มาเอามาให้ เหตุผลที่ เหตุผลที่ ผมมา มา มามาที่นี่แล้วก็มาเก็บของเลยก็ มาเอาอันนี้ บ่าวต้นจะซื้อต่อขายให้บ่าวต้น สายเนี่ย
นะครับโทรศัพท์ก็ขาย
ไม่ไม่สายเนี่ยบ่าวต้นขาด
โทรศัพท์ก็ขาย กีตาร์ก็ขาย ทุกอย่างนะ เอฟ ซี
สายนี่แหละเอาให้บ่าวต้น
นี่ก็ขายอุปกรณ์ทางทำมาหากินก็ขาย
ไม่ได้ขายยังเหลืออยู่
เหลืออะไร
นี่ไงถ่ายคลิปอยู่นี่ไง
แค่เครื่องเดียวนะ
โอ้ยเพียงเดียวก็เหลือพอก็พอแล้ว
อันนี้จะขายไปเพื่อส่งค่ารถงวด
ถูกต้อง
อ่าค่ารถนะ เอฟ ซี
งวดรถ คนมีภาระ มันไม่เป็นผมไม่เข้าใจหรอก
ผมก็มีภาระเหมือนกันนะครับผมก็ ผมแค่เลื่อนวันเฉยๆนะฮะไม่จ่าย ผมเป็นอย่างเนี้ย
มันไม่ใช่งวดรถนะอันนี้นะคือหมดหนี้หมดสิน
อืม
ปิด ปิดจ็อบ
ปิดอะไรปิดจ็อบอะไร
ฮะ
ปิดจ็อบอะไร
เอ้าถ้าเราเราจ่ายเขาใช่ไหมเขาก็จะ
อืม
ลดหนี้ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ดีหรอ
ก็ขายทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
เอาเงินมันไม่พอเนาะในเมื่อมันไม่พอเราก็ต้องขายให้มันพอ
มอไซค์ทำไมไม่ขายมอไซค์อ่ะ
ขายทำไมมีงวดอยู่
เหรอ
เออเขาก็ผ่อนเขาถ้าขายเราจะเอาในรายขี่
เดินเอาสิครับ
เราก็ดู เราก็ดูความความน่าจะเป็นความอะไรมันจำเป็นก็เก็บไว้
มอไซค์ขายเนี่ยโอ้หมดเลยทันทีเลย
อันไหนอันไหนไม่จำเป็นก็ปล่อยไปก่อนมีใครเอาไหม
อืม
อันไหนไม่จำเป็นบ้าง แต่พิจารณาเอามัน อันไหนจำเป็นก็เก็บไว้แค่นั้นแหละ มันไม่ได้ยากมันไม่ใช่ปัญหาเลยพี่ตะโพ
อืม
ลงเป็นคลิปเอา ไปให้ เอฟ ซี มาดูคลิปให้
นี่นะฮะ
สู้ไปเรื่อยสู้ไปเรื่อยๆละ นี่เอานี้ไปให้บ่าวต้น
น่าสงสารเนาะ เอฟ ซี
บ่าวต้น
มีลูก
เฮ้ยลืมอันนี้มา ลืมแก้ว นี่แหละ กีตาร์ก็ขายแล้วก็ค่อยยังชั่ว
ผมตามยืนยันสถานะหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
อะไร
ยืนยันสถานะหน่อย
ก็ไม่ได้เป็นอะไรก็แค่ เราเราอันไหนไม่จำเป็นเราก็ปล่อยออกแค่นั้นเอง
ยืนยันสถานะหน่อย โสดหรือไม่โสด
สถานะ อ๋อ ไม่โสดครับ
ไม่โสดนะ
ครับผม
โอเคนะฮะ เอฟ ซี อืม
ทำไม
แค่อยากรู้
เราอย่าถามเรื่องนี้
ยืนยันสถานะเฉย
ขอ ขอ ขอเป็นอ่า อันนี้ไว้ดีกว่าขอไม่พูดดีกว่า
อ๋อ
ขอไม่ตอบดีกว่า ดีที่สุด
โอเคฮะก็จะเดินทางเก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยนะฮะ เอฟ ซี นะครับก็จะ ไปนะครับที่ศาลนะครับหลังจากกินข้าวแล้วก็มาเก็บของนะฮะ นะครับ
อืมไปถ่ายคลิป
อืม น้องอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
อืม ปิด อ่าเจ็บเจ็บเจ็บรีบไปนะฮะ
อ่ะอย่าสิ ทำไมร้อนจัง ร้อนจังวะ
ชีวิตตุ่มตามเนี่ยช่างน่าสงสารจริงๆ
โอ้ยคนเรามันก็มีขึ้นมีลงแหละเอาอย่างมากมาย เวลาดวงตกมันก็ตก
ชีวิตผมก็สงสารจริงๆยิ่งกว่าอีก
เออเอาเอาที่สบายใจ
นะฮะ โอเคนะครับเราไปเจอกันที่
มุก
อ่า
มุกดาหาร
มุกดาหารนะ เอฟ ซี ศาล ออกมากินข้าวแล้วก็เก็บของด้วยนะ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับผม